ครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ นี่จะมารีวิวเป็นงาน เลี่ยมพระกรอบทองประซุ้มสามห่วงนะครับนี่ สามห่วงที่ว่าก็คือตรงนี้นะฮะ สามห่วงตัวนี้แต่ เมื่อคลิปอันอันก่อนอันก่อนนะครับ ที่เป็นสามห่วงไม่มีห่วงตรงนี้นะครับ เพราะเขา มีห่วงอยู่แล้วนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าคาดว่าน่าจะเอาไปคล้องกับสร้อยนะครับ ที่มีอยู่แล้วก็เลย ให้ทำทำก็ไม่ได้ติดอะไรครับ ก็ทำห่วงเพิ่มไปเลย โดยปกติจะเป็นทรงแบบนี้อยู่แล้ว ข้างล่างไม่ต้องมี เพราะเขาก็จะไปคล้องพระด้านล่างอยู่แล้วนะครับ ประซุ้มนะที่เห็นก็องค์นิดเดียวนะครับ เป็นนโมนะครับ มันก็จะเป็นซุ้มเล็กๆ หน้ายักษ์นะครับ ปาดตาให้เงา แล้วก็จุนข้างบนให้เป็น ให้ตัดกับตานะครับ แล้วก็เคี้ยวนะครับ ก็ปาดอย่างที่เป็นนะครับ ส่วนอันนี้จะมี มีพันเชือกพันเกลียวขึ้นมาหน่อย ทำให้ดู มีมิติขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จุนทรายขอบขอบลายกระหนกนะครับ กระหนกขึ้นคลื่นนะฮะ ส่วนห่วงด้านข้างก็จะเป็นจุนทรายยาวมาเลยครับ แล้วก็จะมาแกะลายกระหนกตรงนี้นะ ตรงฐานมันนะ ห่วงก็เป็นสามรอนนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ติดไข่ปลานะ จริงๆถ้าพวกนี้ติดไข่ปลาจะดูเทอะทะนะครับ เขาก็เลยจะทำห่วง ห่วงแค่ห่วงอย่างเดียวนะครับ สามห่วง สามรอน ก็แข็งแรงเพียงพอแล้วนะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นลายกระหนกด้านบนนะครับ แล้วที่เหลือจะเป็นจุนสลับปาดเงานะครับ เป็นคลื่นๆนะครับ วนๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวพระนะฮะ ส่วนตัวเหรียญนะฮะ น่าจะเป็นหัวนโมนะครับ พ่อท่านคล้ายนะครับ วาจาสิทธิ์รุ่นต้นกำเนิด วัดจันดีนะครับผม ตัวกรอบทองอยู่ที่ สามจุดห้าห้า กรัมนะครับ ไม่ถึงสลึง อีกนิดนึงก็จะสลึงพอดีนะครับผม คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบดูงานจิวเวลรี่งานกรอบพระเพิ่มเติมก็ฝากติดตามช่องห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook และก็ ไอ จี ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ